เลือดหยดลงบนพื้นไม้สีเข้มในยามค่ำคืนอันเงียบสงัด กลิ่นคาวโลหะลอยฟุ้งในห้องนอนเล็กๆ แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างไม้แกะสลัก เงาของมัสยิดทอดยาวบนถนนดินแดง เมืองเล็กๆ ริมชายฝั่งอันดามันสงบเงียบ แต่ในบ้านหลังนี้ความลับดำมืดกำลังคลืบคลาน นูรานั่งตัวสั่นบนเตียงผ้าฝ้ายสีขาว ใบหน้าบวมช้ำรอยนิ้วมือแดงฉาน สามีของเธออับดุลล็อกประตูไว้ เขายืนจ้องเธอดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธ นูราสัมผัสท้องของเธออย่างหวาดกลัว เธอไม่ตั้งครรภ์แต่เขาคิดว่าเธอตั้งครรภ์ อับดุลตะโกนถามว่าเด็กในท้องเป็นของใคร นูราก้มหน้าน้ำตาไหลลงแก้มช้ำ เธอรู้ว่าเขาจะไม่เชื่อคำอธิบายใดๆ เสียงคลื่นทะเลดังก้องจากชายฝั่งไกลๆ กลิ่นน้ำเค็มลอยมาในสายลมยามค่ำ แต่ในห้องนี้มีเพียงกลิ่นความกลัว นูรานึกถึงวันแต่งงานเมื่อ3 เดือนก่อน ชุดเจ้าสาวสีขาวปักลายดอกไม้สีทอง รอยยิ้มของพ่อบนใบหน้าที่เหนื่อยล้า พ่อของเธออิหม่ามประจำมัสยิดเล็กๆ เขาเตือนเธอเกี่ยวกับอับดุลอย่างระมัดระวัง แต่เธอรักเขาและคิดว่าเขาจะเปลี่ยน ตอนนี้เธอรู้ว่าเธอผิดอย่างมหันต์ อับดุลเดินไปที่มุมห้องอย่างช้าๆ มือของเขาคว้ามีดสั้นที่วางบนโต๊ะ นูราใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอพยายามพูดเพื่อสงบสติเขา แต่คำพูดของเธอสั่นเทาด้วยความกลัว อับดุลชี้มีดมาที่เธออย่างข่มขู่ เขาพูดถึงเกียรติยศของครอบครัวเขา นูรารู้ว่าเขาจะไม่ฟังเหตุผลใดๆ เสียงนกเค้าแมวดังขึ้นจากต้นมะพร้าวนอกบ้าน ลมพัดใบไม้ไหวสร้างเงาเต้นระริก นูราสัมผัสกำไลเงินที่ข้อมือของเธอ ของขวัญจากพ่อในวันแต่งงานของเธอ เธอนึกถึงคำพูดสุดท้ายของพ่อ เขาบอกให้เธอเข้มแข็งในยามยากลำบาก แต่ตอนนี้เธอรู้สึกไร้เรี่ยวแรงสิ้นเชิง อับดุลก้าวเข้ามาใกล้ดวงตาเต็มไปด้วยความคลั่ง นูราถอยหลังจนหลังชนผนังไม้ กลิ่นน้ำมันปริศนาดูดจากมัสยิดลอยมา มันผสมกับกลิ่นเหงื่อของอับดุล นูราหลับตาคิดถึงพ่อของเธอ พ่อที่รักเธอมากกว่าชีวิตของเขา แต่พ่อหายตัวไปเมื่อสัปดาห์ก่อน ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปไหนหรือยังมีชีวิตอยู่ นูรารู้สึกถึงลมหายใจร้อนของอับดุล เขายืนอยู่ใกล้เธอเกินไป มีดในมือของเขาสะท้อนแสงจันทร์ นูราสวดภาวนาในใจอย่างเงียบๆ เธอขอให้อัลลอฮ์ปกป้องเธอ แต่แล้วเสียงเคาะประตูดังขึ้น มันดังและหนักหน่วงราวกับฟ้าผ่า อับดุลชะงักมองไปที่ประตู นูราถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ความกลัวยังคงเกาะกุมหัวใจ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งดังยิ่งกว่าเดิม มีคนตะโกนเรียกชื่อของอับดุล น้ำเสียงนั้นคุ้นเคยแต่เต็มไปด้วยความโกรธ นูรานึกถึงลุงซอและเพื่อนสนิทของพ่อ เขาเคยสัญญาจะดูแลเธอเสมอ อับดุลวางมีดลงบนโต๊ะอย่างไม่เต็มใจ เขาเดินไปที่ประตูด้วยท่าทางระวังตัว นูรานั่งนิ่งสายตาจับจ้องที่ประตู เมื่อประตูเปิดลุงซอและยืนอยู่ที่นั่น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล เขาถามถึงพ่อของนูราด้วยน้ำเสียงเครียด อับดุลตอบว่าไม่รู้ไม่เห็นพ่อของเธอ แต่ลุงซอและมองอับดุลด้วยสายตาสงสัย เขาสังเกตเห็นรอยช้ำบนใบหน้าของนูรา นูราต้องการพูดแต่กลัวผลที่จะตามมา ลุงซอและบอกว่าเขาจะกลับมาอีก เขาขอให้อับดุลดูแลนูราให้ดี เมื่อประตูปิดอับดุลหันกลับมามองเธอ ดวงตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความโกรธ นูรารู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ เธอสัมผัสกำไลเงินที่ข้อมืออีกครั้ง มันเย็นและหนักในมือของเธอ กลิ่นน้ำทะเลยังคงลอยอยู่ในอากาศ แต่ตอนนี้มีกลิ่นบางอย่างที่แปลกไป กลิ่นดินเปียกและสนิมจากที่ไหนสักแห่ง นูรามองไปที่พื้นไม้ใต้เตียง รอยเปื้อนสีเข้มปรากฏขึ้นที่นั่น มันไม่ใช่เลือดของเธอเธอแน่ใจ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอรู้ว่าบ้านหลังนี้ซ่อนความลับ ความลับที่อาจเกี่ยวข้องกับพ่อของเธอ อับดุลเดินกลับมาที่เตียงอย่างช้าๆ เขาหยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง นูรารู้ว่าเธอต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ร่างกายของเธอแข็งทื่อด้วยความกลัว เสียงคลื่นยังคงดังก้องอยู่นอกบ้าน แสงจันทร์ยังคงสาดส่องผ่านหน้าต่าง แต่นูรารู้สึกเหมือนอยู่ในความมืด ความมืดที่กำลังกลืนกินเธอทั้งเป็น เธอสวดภาวนาในใจอีกครั้ง ขอให้มีปาฏิหาริย์มาช่วยเธอ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น มันดังมาจากกระเป๋าของอับดุล เขาชะงักมองไปที่กระเป๋าด้วยความรำคาญ นูราใช้โอกาสนั้นมองไปที่พื้นอีกครั้ง รอยเปื้อนนั้นใหญ่ขึ้นเล็กน้อย มันดูเหมือนกำลังซึมออกมาจากใต้พื้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรู้ว่าเธอต้องหาคำตอบ แต่การหาคำตอบอาจนำไปสู่ความตาย อับดุลหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นสีซีด เขามองนูราด้วยสายตาที่แปลกประหลาด เหมือนเขากลัวอะไรบางอย่าง นูราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เธอรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องดี เสียงโทรศัพท์เงียบลงในที่สุด แต่ความเงียบนั้นหนักอึ้งยิ่งกว่า อับดุลวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ เขาหยิบมีดขึ้นมาอีกครั้ง นูรารู้ว่าเวลาใกล้หมดลงแล้ว เธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด แต่รอยเปื้อนใต้เตียงยังคงอยู่ในใจ มันเหมือนกำลังเรียกเธอให้เข้าไปดู นูรามองไปที่อับดุลด้วยสายตาหวาดกลัว เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง มีดในมือของเขาสั่นเล็กน้อย นูรารู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบ และความลับที่ซ่อนอยู่นั้นน่าสะพรึงกลัว แสงจันทร์ยังคงสาดส่องผ่านหน้าต่างไม้เก่า นูรานั่งตัวสั่นบนเตียงที่เย็นชืด กลิ่นดินเปียกจากใต้พื้นยังคงลอยฟุ้ง รอยเปื้อนสีเข้มนั้นดูเหมือนขยับตัว อับดุลยืนนิ่งมีดยังอยู่ในมือ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสับสน โทรศัพท์ที่ดังเมื่อครู่เปลี่ยนทุกอย่าง เขามองนูราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย นูราสัมผัสกำไลเงินที่ข้อมือของเธอ มันหนักและเย็นราวกับเตือนอะไรบางอย่าง เสียงคลื่นทะเลดังก้องจากชายฝั่งไกลๆ กลิ่นน้ำเค็มผสมกับกลิ่นสนิมแปลกๆ นูรารู้ว่าเธอต้องหาคำตอบเร็วๆ รอยเปื้อนใต้เตียงนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เธอรู้สึกถึงความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้าน อับดุลวางมีดลงบนโต๊ะอย่างช้าๆ เขาเดินออกจากห้องโดยไม่พูดอะไร ประตูปิดลงเสียงล็อกดังกริก นูราถอนหายใจแต่ความกลัวยังคงอยู่ เธอก้มลงมองรอยเปื้อนใต้เตียงอีกครั้ง มันดูเหมือนเลือดที่แห้งกรังแล้ว หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด เธอขยับเตียงด้วยมือที่สั่นเทา พื้นไม้เก่าส่งเสียงดังอีดอาร์ต กลิ่นดินและความชื้นพุ่งเข้าจมูก นูราเห็นรอยร้าวเล็กๆบนพื้นไม้ มันซ่อนอยู่ใต้พรมผืนเล็กสีแดง เธอยกพรมขึ้นด้วยความระมัดระวัง ฝุ่นฟุ้งกระจายในแสงจันทร์สลัวๆ รอยร้าวนั้นนำไปสู่ช่องว่างมืด นูราสัมผัสขอบไม้ที่ขรุขระ นิ้วของเธอรู้สึกถึงความเย็นของดิน เธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากนอกบ้าน ใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง เธอรีบวางพรมกลับที่เดิมอย่างรวดเร็ว เตียงถูกขยับกลับด้วยความลนลาน นูรานั่งลงบนเตียงหายใจทีๆ เสียงฝีเท้าดังใกล้เข้ามาทุกขณะ ประตูเปิดออกอับดุลยืนอยู่ตรงนั้น เขาถือถุงผ้าสีดำในมือ กลิ่นน้ำมันเครื่องลอยออกมาจากถุง นูรามองถุงนั้นด้วยความหวาดระแวง อับดุลโยนถุงลงบนพื้นอย่างแรง ของในถุงส่งเสียงดังกระทบกัน เขาบอกนูราว่าให้อยู่เฉยๆ น้ำเสียงของเขาเย็นชาและแข็งกร้าว นูราไม่กล้าถามว่าในถุงมีอะไร แต่เธอรู้ว่ามันไม่ใช่สิ่งดี อับดุลเดินไปที่มุมห้องมืดๆ เขาคุกเข่าลงใกล้ตู้ไม้เก่า นูราเห็นเขาหยิบกุญแจจากกระเป๋า ตู้ถูกเปิดออกเสียงบานพับดังเอียด กลิ่นเหม็นเปรี้ยวลอยออกมาจากตู้ นูรารู้สึกคลื่นไส้ในท้องของเธอ อับดุลหยิบกล่องเหล็กเล็กๆออกมา เขามองนูราด้วยสายตาที่เย็นชา นูราสงสัยว่าพ่อของเธอหายไปไหน ความคิดถึงพ่อทำให้ใจเธอหนักอึ้ง ลุงสอและเคยบอกว่าเขาจะสืบหา แต่นับตั้งแต่เมื่อคืนเขาก็เงียบไป นูรารู้สึกถึงความอันตรายที่ใกล้เข้ามา เธอต้องหาทางออกจากบ้านนี้ แต่หน้าต่างถูกล็อกด้วยตะปูแน่นหนา ประตูหน้าบ้านมีโซ่คล้องไว้เสมอ อับดุลปิดตู้แล้วหันมามองเธอ เขาถามว่าเธอเห็นอะไรใต้เตียง นูราตกใจแต่พยายามสงบสติ เธอบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย แต่ดวงตาของเขาเหมือนมองทะลุเธอ นูรารู้ว่าเขาสงสัยในตัวเธอ กลิ่นน้ำทะเลยังคงลอยอยู่ในอากาศ แต่ตอนนี้มีกลิ่นโลหะผสมอยู่ด้วย นูราสังเกตเห็นคราบสีแดงบนมืออับดุล มันไม่ใช่สีหรือน้ำผลไม้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอคิดถึงพ่อและคำเตือนของเขา พ่อเคยบอกว่าอับดุลมีด้านมืด ตอนนั้นเธอคิดว่าเขาคิดมากเกินไป แต่ตอนนี้เธอรู้ว่าเขาพูดจริง อับดุลเดินมาที่เตียงของเธอ กล่องเหล็กยังอยู่ในมือของเขา เขาวางกล่องลงข้างๆเธอ นูราสัมผัสความเย็นของโลหะนั้น มันหนักและแข็งราวกับความลับ อับดุลบอกว่าเธอไม่ควรอยากรู้ น้ำเสียงของเขาทำให้เธอขนลุก นูรามองไปที่ถุงผ้าบนพื้น มันขยับเล็กน้อยราวกับมีอะไรเคลื่อนไหว เธอหวังว่าเป็นแค่จินตนาการ แต่ความกลัวทำให้ทุกอย่างดูจริง เสียงนกเค้าแมวดังขึ้นอีกครั้ง มันดังจากต้นมะพร้าวนอกหน้าต่าง นูราสวดภาวนาในใจอย่างเงียบๆ เธอขอให้อัลลอฮ์ให้ทางออก อับดุลเปิดกล่องเหล็กด้วยกุญแจ ของข้างในสะท้อนแสงจันทร์วูบวาบ นูราเห็นเงาของบางอย่างที่คุ้นเคย มันเหมือนกำไลของพ่อของเธอ หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ เธอจำกำไลนั้นได้ดีเกินไป พ่อสวมมันทุกวันไม่เคยถอด นูราพยายามซ่อนความตกใจของเธอ แต่ใบหน้าของเธออาจบอกทุกอย่าง อับดุลยิ้มแต่ไม่ใช่รอยยิ้มอบอุ่น มันเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยเล่ห์กล เขาบอกว่าเธอรู้มากเกินไปแล้ว นูรารู้ว่าเธออยู่ในอันตรายร้ายแรง เธอต้องหาทางหนีให้ได้เร็วๆ แต่ร่างกายของเธอหนักราวกับตะกั่ว กลิ่นสนิมและเลือดลอยมาเข้มขึ้น นูรามองไปที่รอยเปื้อนใต้เตียง มันดูเหมือนกำลังขยายใหญ่ขึ้น เธอสงสัยว่ามันซ่อนอะไรไว้ ความคิดถึงพ่อทำให้เธอใจสลาย ลุงสอและอาจเป็นความหวังเดียว แต่นูราไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ อับดุลปิดกล่องเหล็กด้วยเสียงดัง เขาลุกขึ้นยืนมองเธอด้วยสายตาเย็น นูรารู้ว่าเขากำลังวางแผนบางอย่าง เธอต้องหาทางเอาตัวรอดก่อนสายเกินไป เสียงคลื่นยังคงดังก้องอยู่นอกบ้าน แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาของเขา มันทอดยาวราวกับปีศาจในฝันร้าย นูราสัมผัสกำไลเงินของเธออีกครั้ง มันเป็นสิ่งเดียวที่เชื่อมเธอกับพ่อ แต่ตอนนี้เธอรู้สึกถึงความตาย ความตายที่อาจรอเธออยู่ใกล้ๆ อับดุลเดินไปที่ประตูหน้าบ้าน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดอะไรบางอย่าง นูราได้ยินเสียงเขาคุยเบาๆ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความลับ เธอพยายามฟังแต่ได้ยินไม่ชัด คำว่าจัดการลอยมาถึงหูเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง นูรารู้ว่าเวลาของเธอน้อยลงทุกวินาที เธอมองไปที่ถุงผ้าบนพื้น มันยังคงขยับเล็กน้อยในเงามืด นูราสงสัยว่ามันซ่อนอะไรไว้ กลิ่นเลือดและสนิมยังคงลอยอยู่ในห้อง เธอรู้ว่าบ้านนี้เต็มไปด้วยความลับ และความลับนั้นอาจเกี่ยวข้องกับพ่อ นูรารวบรวมความกล้าในใจของเธอ เธอต้องหาคำตอบก่อนที่ทุกอย่างจะสาย แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยอันตราย อับดุลหันมามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขาเหมือนหลุมดำมืดมิด นูรารู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบ และสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าจะเลวร้ายยิ่งขึ้น ลมทะเลพัดแรงส่งกลิ่นเค็มเข้ามาในห้อง นูราหายใจถี่มองถุงผ้าบนพื้น มันยังคงขยับเล็กน้อยในเงามืด กลิ่นสนิมและเลือดลอยฟุ้งในอากาศ อับดุลยืนอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน โทรศัพท์ในมือเขาส่งแสงสลัว นูราสัมผัสกำไลเงินที่ข้อมือ มันเย็นและหนักราวกับความหวังสุดท้าย เสียงคลื่นกระทบฝั่งดังก้องในหู แต่หัวใจของเธอเต้นดังยิ่งกว่า รอยเปื้อนใต้เตียงยังคงอยู่ในใจ มันเหมือนกำลังกระซิบความลับน่าสะพรึงกลัว อับดุลหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความมืด เขาก้าวเข้ามาใกล้ถือกล่องเหล็กแน่น นูรารู้ว่าเธอไม่มีเวลามากแล้ว เธอต้องหนีหรือเผชิญหน้ากับเขา กลิ่นน้ำมันเครื่องจากถุงผ้าลอยมา นูรามองไปที่หน้าต่างที่ถูกล็อก ตะปูสนิมเกาะแน่นบนกรอบไม้เก่า เธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากนอกบ้าน มันเบาและระวังราวกับแอบย่อง นูราหวังว่าลุงซอและจะกลับมา แต่ความหวังนั้นบางเบาราวสายลม อับดุลเปิดกล่องเหล็กด้วยมือสั่น กำไลของพ่อของนูราสะท้อนแสงจันทร์ นูราตกใจจนลมหายใจติดขัด กำไลนั้นควรอยู่ที่ข้อมือของพ่อ พ่อของเธอหายไปตั้งแต่สัปดาห์ก่อน นูรามองอับดุลด้วยสายตาตื่นตระหนก เขายิ้มแต่รอยยิ้มนั้นเย็นชา เขาบอกว่าเธอไม่ควรเห็นสิ่งนี้ นูรารู้สึกถึงความตายที่ใกล้เข้ามา เธอถอยหลังจนหลังชนผนังไม้ พื้นไม้ส่งเสียงเอียดเมื่อเธอขยับ กลิ่นดินเปียกจากใต้เตียงรุนแรงขึ้น นูรารู้ว่ารอยเปื้อนนั้นซ่อนอะไร เธอต้องหาทางเปิดเผยความจริง แต่ความกลัวทำให้ร่างกายของเธอชา อับดุลก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ มีดที่วางไว้ก่อนหน้ากลับมาอยู่ในมือ นูราสวดภาวนาในใจอย่างสิ้นหวัง เธอขอให้อัลลอฮ์ช่วยเธอรอด ทันใดนั้นเสียงกระจกแตกดังสนั่น หน้าต่างด้านข้างพังลงเป็นเสียงลมเย็นพัดเข้ามาพร้อมฝุ่นละออง นูราหันไปมองด้วยความตกใจ เงาดำปรากฏขึ้นที่กรอบหน้าต่าง มันเป็นลุงซอและใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธ เขาตะโกนเรียกชื่อของอับดุล อับดุลชะงักมีดในมือสั่นเล็กน้อย นูราใช้โอกาสนั้นวิ่งไปที่ประตู แต่โซ่ที่ล็อกไว้หนักและแข็ง ลุงซอและกระโดดเข้ามาในห้อง เขาถือค้อนในมือใบหน้าดุดัน อับดุลหันไปเผชิญหน้ากับเขา ทั้งสองจ้องกันราวกับสัตว์ป่า นูรารู้ว่านี่คือโอกาสของเธอ เธอวิ่งไปที่ถุงผ้าบนพื้น มือของเธอสั่นเมื่อสัมผัสผ้า มันเปียกชื้นและมีกลิ่นคาว นูราดึงถุงออกด้วยความกลัว ข้างในมีเสื้อเปื้อนเลือดของพ่อ หัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้น เสื้อนั้นมีรอยขาดที่หน้าอก นูราร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวด ลุงซอและตะโกนถามอับดุลว่าทำอะไร อับดุลหัวเราะแต่เสียงนั้นว่างเปล่า เขาบอกว่าไม่มีใครจะเชื่อพวกเขา นูรามองไปที่รอยเปื้อนใต้เตียง มันดูเหมือนกำลังขยายใหญ่ขึ้น กลิ่นเลือดและดินผสมกันอย่างน่าสะพรึงกลัว ลุงซอและก้าวไปหาอับดุล ค้อนในมือของเขายกขึ้นสูง แต่แล้วเสียงไซเรนดังขึ้นไกลๆ แสงไฟสีแดงสลับน้ำเงินส่องเข้ามา นูรารู้สึกถึงความหวังที่กลับมา แต่ความกลัวยังคงเกาะกุมหัวใจ อับดุลโยนมีดลงพื้นอย่างรวดเร็ว เขาวิ่งไปที่ประตูหลังบ้าน ลุงซอและตะโกนให้เขาหยุด แต่นูรารู้ว่าเขาจะไม่ฟัง เธอวิ่งตามเขาไปด้วยความสิ้นหวัง ประตูหลังเปิดออกสู่ความมืด กลิ่นน้ำทะเลและโคลนพุ่งเข้าจมูก นูราตามอับดุลไปในสวนมะพร้าว ต้นไม้สูงใหญ่ทอดเงาดำมืด ใบมะพร้าวเสียดสีกันในสายลม เสียงฝีเท้าของอับดุลดังไปข้างหน้า นูราวิ่งตามแม้ว่าขาจะสั่น กิ่งไม้ขูดผิวของเธอจนเจ็บ เธอรู้ว่าเขากำลังหนีไปที่ชายหาด แสงจันทร์ส่องให้เห็นรอยเท้าบนทราย นูราได้ยินเสียงลุงซอและตามมา เขาตะโกนให้เธอกลับไปที่บ้าน แต่นูรารู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับเขา อับดุลหยุดที่ขอบน้ำทะเล คลื่นซัดเข้าฝั่งสาดน้ำเย็นถึงเท้า นูรามองเห็นเงาของเขาในแสงจันทร์ เขาหันกลับมาดวงตาเต็มไปด้วยความคลั่ง นูรารู้สึกถึงกำไลเงินที่ข้อมือ มันเหมือนให้พลังเธอต่อสู้ต่อ เธอถามเขาว่าพ่อของเธออยู่ไหน น้ำเสียงของเธอสั่นแต่เด็ดเดี่ยว อับดุลหัวเราะบอกว่าเธอจะไม่มีวันรู้ เขาก้าวถอยหลังลงไปในน้ำ คลื่นซัดร่างของเขาจนเซเล็กน้อย นูรารู้ว่าเขากำลังจะหนีไป เธอก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้า ลุงสอและมาถึงคว้าแขนของเธอ เขาบอกให้เธอปล่อยให้ตำรวจจัดการ แต่ใจของนูราเต็มไปด้วยความโกรธ เธอเห็นภาพพ่อในใจของเธอ กำไลของพ่อในกล่องเหล็ก เสื้อเปื้อนเลือดในถุงผ้า ทุกอย่างชี้ไปที่อับดุล นูรารู้ว่าเขาคือคำตอบของความลับ เสียงไซเรนใกล้เข้ามาทุกขณะ แสงไฟจากรถตำรวจส่องมาที่ชายหาด อับดุลหันไปมองด้วยความตื่นตระหนก เขาวิ่งลงน้ำลึกขึ้นเรื่อยๆ นูราต้องการวิโจนส์ 3. คลื่นทะเลซัดฝั่งสาดน้ำเค็มเย็นเยือก นูรายืนตัวสั่นบนชายหาดมืดมิด กลิ่นโคลนและเลือดยังติดจมูก แสงไฟจากรถตำรวจส่องสว่างเงยไกลๆ อับดุลยืนในน้ำลึกถึงเอว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ลุงสอและจับแขนนูราแน่น เขาบอกให้เธอถอยกลับไปที่บ้าน นูรามองรอยเท้าบนทรายเปียก มันนำไปสู่อับดุลในความมืด เสียงไซเรนดังใกล้เข้ามาทุกขณะ กลิ่นน้ำมันเครื่องจากถุงผ้าลอยมา นูรานึกถึงเสื้อเปื้อนเลือดของพ่อ กำไลในกล่องเหล็กยังหลอกหลอนเธอ หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับกลอง เธอรู้ว่าอับดุลซ่อนความลับใหญ่ ตำรวจวิ่งลงมาที่ชายหาดแล้ว ไฟฉายส่องไปที่ร่างของอับดุล เขาหันกลับมามองนูราด้วยแววตาแปลก มันไม่ใช่แค่ความกลัวแต่เป็นความลับ นูรารู้สึกถึงกำไลเงินที่ข้อมือ มันหนักราวกับถือความจริงทั้งหมด ลุงสอและตะโกนให้ตำรวจจับเขา แต่แล้วอับดุลทำสิ่งที่ไม่มีใครคาด เขาดึงบางอย่างจากกระเป๋ากางเกง มันเป็นกำไลเงินอีกอันหนึ่ง นูราตกใจจนลมหายใจหยุดชะงัก กำไลนั้นเหมือนของพ่อทุกประการ แต่มีรอยขีดข่วนที่ไม่เคยเห็น ตำรวจตะโกนให้อับดุลยกมือขึ้น เขาหัวเราะเสียงแหบแห้งน่าสะพรึงกลัว นูรารู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่าน กลิ่นน้ำทะเลผสมกับกลิ่นสนิม อับดุลโยนกำไลลงในน้ำทะเล มันจมลงไปพร้อมคลื่นที่ซัดแรง นูราร้องออกมาวิ่งไปที่ขอบน้ำ ลุงสอและคว้าเธอไว้ก่อนล้ม ตำรวจกระโดดลงน้ำเพื่อจับอับดุล แต่เขาดิ้นรนราวกับสัตว์ป่าถูกขัง นูรามองน้ำที่กลืนกำไลไป หัวใจของเธอแตกสลายเป็นเสียงๆ เธอรู้ว่ากำไลนั้นมีความหมาย มันเชื่อมโยงกับพ่อที่หายไป ตำรวจลากอับดุลขึ้นจากน้ำ มือของเขาถูกมัดด้วยกุญแจมือ ใบหน้าของเขาเปียกและซีดเซียว แต่รอยยิ้มนั้นยังคงน่าสะพรึงกลัว นูราถามเขาว่าพ่อของเธออยู่ไหน เขามองเธอแล้วพูดคำเดียว ใต้บ้านเขากระซิบด้วยน้ำเสียงเย็น นูรารู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน รอยเปื้อนใต้เตียงผุดขึ้นในใจ กลิ่นดินเปียกและเลือดย้อนกลับมา ลุงซอและมองเธอด้วยความกังวล เขาบอกตำรวจให้ตรวจบ้านทันที นูราสัมผัสพื้นทรายเย็นใต้เท้า มันเปียกและหนืดราวกับความตาย ตำรวจพาอับดุลขึ้นรถที่จอดรอ นูราเดินตามลุงซอและกลับบ้าน เสียงใบมะพร้าวเสียดสีกันในลม กลิ่นน้ำมันกฤษณาดูดลอยจากมัสยิด แต่ใจของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บ้านหลังเล็กดูมืดมิดกว่าที่เคย ตำรวจสองนายเดินเข้าไปในบ้าน ไฟฉายส่องไปที่พื้นไม้เก่า นูราพรทิ้งที่รอยเปื้อนใต้เตียง มันใหญ่ขึ้นและเข้มกว่าที่จำได้ กลิ่นคาวโลหะพุ่งเข้าจมูกทุกคน ตำรวจยกเตียงออกด้วยความระมัดระวัง พื้นไม้มีรอยร้าวชัดเจนขึ้น นูรานั่งลงมือกุมกำไลแน่น ลุงสอและยืนข้างๆคอยปลอบเธอ ตำรวจใช้ค้อนงัดพื้นไม้ขึ้น เสียงไม้แตกดังลั่นในความเงียบ กลิ่นดินและความเน่าลอยออกมา นูรารู้สึกคลื่นไส้ในท้องของเธอ ใต้พื้นไม้มีช่องว่างมืดมิด ไฟฉายส่องลงไปเผยบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว ผ้าขาวเปื้อนเลือดมัดเป็นก้อน มันดูเหมือนร่างที่ถูกห่อไว้ นูราหลับตาน้ำตาไหลลงแก้ม เธอรู้ว่ามันอาจเป็นพ่อของเธอ ลุงซอและกอดเธอไว้แน่น ตำรวจค่อยๆดึงผ้าขึ้นจากช่อง กลิ่นเน่าหนักหน่วงจนหายใจลำบาก นูราร้องไห้แต่ตาไม่ละจากผ้า เมื่อผ้าถูกคลายออกความจริงปรากฏ มันไม่ใช่พ่อของเธออย่างที่คิด ร่างนั้นเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จัก ใบหน้าซีดเซียวดวงตาเบิกกว้าง นูราตกใจจนร่างกายสั่นเทา ลุงสอและถอยหลังด้วยความช็อก ตำรวจมองหน้ากันด้วยความงุนงง นูราสงสัยว่านี่คือใครกัน กลิ่นความตายอบอวลในห้องเล็ก กำไลของพ่อยังคงเป็นปริศนา นูรานึกถึงคำพูดของอับดุล ใต้บ้านเขาพูดด้วยรอยยิ้ม แต่ร่างนี้ไม่ใช่พ่อของเธอ แล้วพ่อของเธออยู่ที่ไหนกัน ตำรวจถามนูราว่าเธอรู้จักผู้ตายไหม นูราเขย่าหัวน้ำตายังไหล เธอมองไปที่รอยเปื้อนบนพื้น มันเหมือนกำลังเล่าเรื่องราวน่าสยดสยอง ลุงซอและบอกว่าเขาจะสืบต่อ เขาสงสัยว่าอับดุลรู้มากกว่าที่พูด นูรานึกถึงถุงผ้าที่ทิ้งไว้ เสื้อเปื้อนเลือดของพ่อยังอยู่ในนั้น เธอรู้ว่าต้องหาความจริงให้ได้ แต่ร่างผู้หญิงนี้เปลี่ยนทุกอย่าง ตำรวจเก็บร่างนั้นใส่ถุงดำ เสียงซิบดังขึ้นในความเงียบ นูรารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก แสงจันทร์ยังส่องผ่านหน้าต่างแตก เงาของมัสยิดทอดยาวบนพื้น กลิ่นน้ำทะเลพัดเข้ามาอีกครั้ง แต่มันไม่สามารถลบกลิ่นความตาย นูรามองไปที่กำไลเงินของเธอ มันเหมือนมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่ เธอรู้สึกถึงสายตาของพ่อ แต่ความจริงยังคงมืดมิดและลึกลับ ตำรวจบอกว่าจะสอบสวนอับดุลต่อ นูรารู้ว่าเขาจะไม่พูดง่ายๆ ลุงซอและสัญญาจะปกป้องเธอ แต่ใจของนูราเต็มไปด้วยคำถาม ผู้หญิงคนนั้นคือใครกันแน่ ทำไมร่างของเธอถึงอยู่ใต้บ้าน กำไลของพ่อไปอยู่ในมืออับดุลได้อย่างไร พ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นูรารู้สึกถึงความมืดที่รัดแน่น บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความลับ เสียงคลื่นยังคงดังก้องอยู่นอกบ้าน แต่ตอนนี้มันเหมือนเสียงร้องไห้ นูราเดินออกไปที่ระเบียงเล็ก ลมพัดผมของเธอปลิวไสว กลิ่นน้ำเค็มผสมกับกลิ่นดิน เธอมองไปที่มัสยิดในระยะไกล แสงจันทร์ส่องให้มันดูน่าสะพรึงกลัว นูรารู้ว่าความจริงยังรออยู่ มันซ่อนอยู่ในเงามืดของเมืองนี้ เธอสัมผัสกำไลเงินอีกครั้ง มันเหมือนกำลังกระซิบบางอย่าง นูรารู้ว่าเธอต้องสู้ต่อไป แต่ความลับใหม่นี้ทำให้ทุกอย่างซับซ้อน ผู้หญิงใต้พื้นคือกุญแจสำคัญ หรือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปริศนา นูรารู้ว่าค่ำคืนนี้ยังไม่จบ และความจริงอาจน่าสยดสยองยิ่งกว่า